ระบบ SEA นะครับหรือว่าระบบ Safe Exit Assist นะครับเป็นระบบที่ช่วยเตือนนะครับ เมื่อเราจอดรถริมฟุตบาทแบบนี้นะครับ แล้วเราต้องการที่จะเปิดประตูนะครับทางฝั่งขวานะครับ เพื่อลงมาจากรถนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะครับมอไซค์มาแล้วครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ เห็นไหมครับไฟ blind spot ติดแล้วครับ ผมสมมุติให้ฟังว่าผมนั่งในรถนะครับ แล้วก็มีมอไซค์กำลังวิ่งมานะครับ ผมให้สัญญาณมอไซค์นะครับ ปื๊ดเห็นไหมครับ นี่ไฟเตือนที่ BSM นะครับ ไฟเตือนที่ BSM ว่าอย่าเพิ่งลงนะครับ จะไม่เหมือน Lexus Lexus จะมีข้อความเตือนนะครับครับ ผมจะดับเครื่องนะครับ นี่ผมกดดับเครื่องแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งมานะครับ ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งมานะครับ มาครับมอเตอร์ไซค์มีไฟเตือน BSM ที่กระจกครับ Safe Exit Assist นะครับหรือ SEA นะครับเป็นระบบที่ช่วยเตือนนะครับ เมื่อเราจอดรถข้างทางแล้วเรากำลังจะเปิดประตูลง